สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ PCH นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำ channel นะปึ๊บ อย่างแรกก็เข้า YouTube นะ รอหยุดสักพัก ขออนุญาตตัดแป๊บนึงกันเลยครับ เอาได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ โอเค ขออนุญาตตัด โอเค เราได้เลย เราก็เข้าตรงนี้นะครับ เข้าบัญชีเราเนี่ยแหละ มันจะเป็นรูปหัวคนนะ แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ แล้วเราก็ตั้งชื่อ channel กับชื่อท้ายลงเลย อย่างเราเนี่ยก็ตั้ง PPCH อันนี้ก็คือวิดีโอของฉันนะ ก็จะเป็นวิดีโอคลิปที่เราลง เนี่ย ไอเนี่ยกำลังลงอยู่ นี่ก็คือคลิปวิดีโอทั้งหมดที่เราไปลงมานะ หมดเลย ก็สอนวิธีแค่นี้นะ ก็ไปลงชื่อทะเบียน แล้วก็นู่นนี่นั่น นี่คือเกมที่แคสทั้งหมดนะ อาจจะมีคิดถึงเกมเศรษฐีก็อาจจะแคสแบบภาคพิเศษบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าคิดถึงนะ ก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะ ก็พูดผิดพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะ ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ